ยก 4ครับยก 4ครับ แดงเพชรกลางนาศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์น้ำเงินแจ็ค แดงพนมดงรักครับ นี่รายการมวยวันที่ 8 ที่สภ.บ้านกวดบุรีรัมย์ครับ คู่นี้สู้กันที่ 400,000 ครับสู้กันที่ 400,000 โอ้คู่เดือดคู่เดือดคู่เดือด ให้ดู ยก 4ครับ ให้ดูยก 4แต่ว่ายก 5ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ดูหรือเปล่าครับ 400,000 400,000 400,000
โอ้
จบยกที่
จบยกที่ 4นะครับ
4 ครับ
ดูบรรยากาศนะฮะ ให้ดูบรรยากาศภายในสนามเลยนะ
บรรยากาศแต่ละวินาทีแต่ละนาทีนี้ก็โอ้ตื่นเต้นมากครับคุณสยามครั้บตื่นเต้นเร้าใจมากเลยนะครับ
โอ เซียนชาติกระสังครูแจ่มบุรีรัมย์ ทำให้กรรมการปวดหัวอีกแล้วนะฮะ โอ้โห
ครับ
พี่เลี้ยงน้ำเงินมาทั้งอำเภอเลยนะครับ
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงลงหน่อยนะ พี่เลี้ยง อย่ามาเยอะครับอย่าเพิ่งมาเยอะครับเราเป็นเจ้าภาพที่ดีครับเป็นเจ้าภาพที่ดี
ว่า
ครับ
พี่เลี้ยงฝั่งน้ำเงินนะฮะ โอ้โห
เยอะไปหรือเปล่าครับพี่เลี้ยงน้ำเงิน
แดงพนมรักมือโปรครับเดี๋ยวจะไปอยู่ไทยไฟฮะแดงดงรักใครมีมวย60
แม่
กิโลกรัมที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็นะครับส่งชื่อที่แดงดงรักได้ครับจะไปดูแลไทยไฟครับไทยไฟนี่แดงดงรัก
ที่
มือโปร
นักอึ่งอุบลบอกว่าไปกรุงเทพทุกคนแล้วก็ยังจะให้บอกอีกนะฮะ
วันนี้ก็นะครับท่านเลขานาวิน นะครับบอก29 เมษายนนะครับรายการใหญ่ ที่บ้านสว่างพัฒนาตอนนี้
ครับก็แจ้งไปยังเพชรนกยูง
อ้าว
นกเขากระบอกที่นะครับที่มาที่ 3,600
วันนี้ต้องขอบคุณพักยก 77ครับ @PAKYOK 77 ขอบคุณปุ๋ยตรานกปากห่างดีจริงไม่ได้โม้ครับขอบคุณห้างหุ้นส่วนจำกัดปวีณาคาเซ็นเตอร์
เดินเลยครับ มาแล้วครับ 600 ครับ ยกสุดท้ายครับยกนี้ครับเอากันให้สุด หยุดที่เสียงระฆังครับ
ขอบคุณคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์
มีกำลังมีแรง
สุทัศน์สหคลินิก
กันเท่าไหร่ครับ
ขอบคุณบริษัททรงฤทธิ์ทรานสปอร์ตจำกัดโดยเสี่ยทรงฤทธิ์กิ่งมะนาวครับ
ใส่กันหมดครับไม่ต้องหยุดหยุดที่เสียงระฆังดังเท่านั้นเองครับ เต็มที่เลยครับ
เอาพี่เลี้ยงเชิญครับหมดเวลาแล้วเชิญนะครับเชิญนะฮะ
รวม สนับสนุนในการ ถ่ายทอดสด 8 เมษายนที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ครับแดงเพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์น้ำเงินแจ็ค
ลกหน้าบ้านไปหมดเลยนะฮะ
แดงพนมดงรัก
ยกที่5ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับบนเวทีนะ
คู่นี้ 400,000 400,000ยกสุดท้ายครับ
พี่ตุ้ยและใส่ครับบังหน้ากล้องนะฮะ
นี่ครับกำนันนิรันดร์ภาคะครับอยู่ด้านล่าง
โอ้
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ คู่ชิง400,000ครับ พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินนี่ไม่ยอมลงครับ โอ้ แต่แบบนี้นี่เสียเครดิตหรือเปล่าครับพี่แดงพนมดงรัก วุ่นวายแล้วครับตอนนี้วุ่นวายแล้วครับตลาดหลักทรัพย์ โอ้นี่คือคู่ชิง400,000ครับ คู่มวยมหาชนครับภูมิกับตัง ทีมงานเซียนชาติกระสังเสียจุ๋งครับ
อยู่ในช่วงท้ายๆครับช่วงปลายยกสุดท้ายยกที่5ครับ พี่น้องแฟนมวยก็มากันเยอะครับวันนี้พี่น้องที่ นะครับ ได้มาชมวันนี้ถือว่า โอ้ได้ดูมวยดีครับมวยดีมีคุณภาพ ขอบคุณทีมงานฝ่ายจัดครับขอบคุณท่านผู้กำกับ ขอบคุณนะฮะ ชมรมอำเภอบ้านกรวดแล้วก็ทีมงานชาติกระสังด้วยครับทีมงานครูแจ่มทีมงานเพชรสายชน
โอ้พี่เลี้ยงมุมแดงนี่มันมีมารยาทสุดๆครับแต่ว่าน้ำเงินดูครับ
ทีมงาน นี่สุดยอด แล้วก็สี่จุ๋งนะครับสี่จุ๋ง
โอ้ขึ้นมาบนเวทีครับ
สากลช่วยกันด่า
โอ้เสียเครดิตหรือเปล่าเสียเครดิตหรือเปล่าพี่แดง
ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับมวย รอเสียงระฆังครับมาถึงตรงนี้ ต้องให้เครดิตกับ ผู้ตัดสินครับมวยรูปนี้ทรงนี้ แต่ละคู่แต่ละคู่นี้ถือว่าไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายทีเดียวครับ ถือว่าแน่นอนเหนียวคอครับ
มีตะโกนมีตะโกนอ้าว
โอ้หมดยก
หมดยกสุดท้ายครับ
สุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับ
รอรุ้นที่คะแนนนะฮะ จบแบบไหนฮะ กรรมการธีรวุฒิตาแดงครับบนเวทีนะ รับใบคะแนนจากกรรมการข้างล่าง ใบสุดท้ายไปฝั่งไหนครับ ชูสองข้างนะฮะ กินกันไม่ลงนะฮะไปเชียงใหม่นะฮะ
เสมอกันไปครับเสมอกันไป ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ายังมีครับโอกาสหน้ายังมีขอบคุณ
เสมอครับเสมอครับเสมอเสมอเสมอ